โห จะขึ้นได้เหรอ มันต้องวินอีกรอบไหมเนี่ย โอ้โห ต้องเดินทางไหนคะเนี่ย
หินถมๆนี่นะ
อืม
ส่งใหม่
<laughs> รอเขาขึ้นมาไง
อ๋อ มาแล้วครับไทเกอร์นะครับ ผู้ร่วมทางของเรานะครับ วิน มีปัญหาแต่เราก็ขึ้นมาได้นะครับ เอาใหม่ส่งใหม่แรงๆเลยมันต้องจำขึ้นมาหน่อย ส่งขึ้นมาเลยหินน่ะมันไม่ติดหรอก เอาพ่อ น่าจะดึงดีกว่า
ต่อเชือกดีกว่า
ป๊าป๊าต้องเอาอะไรดึงรถไปด้วยเปล่า
ไม่ต้องป๊าต้องดึงเขาขึ้นเลย
ไม่ใช่ไม่ดึงรถตัวเองไว้ด้วยเหรอมันจะไม่ไหลใช่ไหมไหวใช่ป่ะ
ให้เขาคล้องปากนกแก้วเลย
เอามาคล้องตรงนี้ถึงไหมคะเอาต้องต่อเชือกเดี๋ยวรอแป๊บนึง ต้องเส้น
ต้องอีกเส้น
อ๋อพอ
พอไหมครับ
ไม่พอ ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อีกนิดนึงป้าถอยนิดนึงป้าถอยนิดนึงพี่ไม่ต้องละพี่ไม่ต้อง
ไม่เพิ่มเชือกใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
พอ
พอ
ดึงขึ้นดึงขึ้น
มีพินล็อกไหมครับ
ไม่ต้องอะแค่นั้นนะคะอยู่แล้ว
อ้าวเราลบ
ไปเล
พร้อม
ย เย้
เดี๋ยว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 ก่อน เอาใหม่เอาใหม่
Go เร่งมาตลอด
น่าจะหยุดแล้ว ว้า
ยาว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 เลยยาวเลยยาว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 
โอ้